เครื่องตัดหญ้าสะพายบ่า GX35 เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 40 cc ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากกว่าเครื่องยนต์ 2 จังหวะถึง 40% หัวเกียร์เฟืองขนาดมาตรฐาน สามารถเปลี่ยนใบมีดตัดหญ้าได้ทุกชนิด หรือใส่หัวเอ็นในการตัด ใช้งานได้ทั้งที่ราบและลาดชัน ตัวเครื่องเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์ไดอะแฟรม ถังจุน้ำมัน 0.7 ลิตร น้ำหนัก 7 กิโลกรัม ใช้ตัดหญ้าในสนามเช่น หญ้าญี่ปุ่น หญ้ามาเลเซีย หรือหญ้านวลน้อย ไม่ควรใช้งานในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง หรือแช่น้ำตลอดเวลา เครื่องตัดหญ้าสะพายบ่า GX35 ราคาอยู่ที่ 4,200 บาท สินค้าพร้อมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทาง หรือเข้ามาชมสินค้าจริงได้ที่ซอยลาซาน 24 ค่ะ